สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วหลังจากที่เฮาไปค้นนี่ปูมา รอตลาดครับพี่น้องครับเอาเบื้องหน้าจังหน่อยนะ น้องนุชซี่แล้วก็น้องสร้อยม้อย วันนี้จะมาเลาะตลาดมาซื้อ อะไรนะ
ซื้อ
หมูกระทะ
ใช่แล้ว
หมูกระทะกินจอ
หลังจากที่เราไป ขุดอีปูมาพี่น้องครับก็เลยพามาเลาะตลาดนะครับมาเบิ่งตลาดยามมื้อแลงครับอันนี้คือเขาเรียกตลาดอะไรลูก
ตลาดของทุมค่ะ
ตลาดคลองถม
ตลาดคลองถมพี่น้องครับตอนนี้แม่ยาทากำลังซื้อเนื้ออยู่นะครับ แม่ยาทาซื้อเนื้อจะไปทำก๋วยเตี๋ยว แต่น้องๆเราจะกินหมูกระทะใช่ไหมวันนี้
ใช่แล้ว
มาพี่น้องสิพาเลาะตลาดบ้านหนองผือ ตลาดยังของอื่นตลาดคลองถม
ทุม
ตลาดคลองถมค่ะ
นะครับผม <coughs> มาเอาหมูกระทะไปเลี้ยงน้องๆ ไปขุดกระปูได้มากับผู้เฒ่าปนนะครับเฮากับไป
มาเลยมาเลยมาเลย
หากินแนวใหม่ อันนี้ยายทากำลัง
เลือกเนื้อ
เลือกเนื้ออยู่นะครับเดี๋ยวพาไปดูหมูกระทะกันวันนี้ ปาดซีนงัวไหมคือแน่นอนแต่ซอยม้อยซีนงัว นุชซี่ไปใส่ละนุชซี่ไปก้อนละติ เอาเลือกเบิ้ง
เนี่ยเขาเอาอย่าง
เนี่ยเห็นบ่พี่น้องเอ๋ยผู้สาวก็ซื้อเนื้อเปลี่ยนเด้อผู้สาวบ่ธรรมดาได้ซอยม้อยนะ <laughs> หอยก้อนต้นอยู่ในขางัวครับพี่น้องครับนี่
ขามีผู้เอาหรือบ่
โอ้ย เพิ่นจองขาละติ เอาเนื้อก่อนเดี๋ยวไปเดินเล่นก่อน เดี๋ยวไปเจอกันที่อะไรนะร้านหมูกระทะเนาะโอเคไปพี่น้องครับเดี๋ยวจัดร้อยผ้าเลาะเบิ่งของ ตลาดเฮา ครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องครับมาฮอดแล้วนี่ไงสิ่งที่ต้องการน้องนุชซี่ได้อะไรบ้างเนี่ย
หมูจ้า
หมูกระทะ น้องสร้อยหม้อได้อะไรบ้างลูก
ได้ปลาหมึกค่ะ
โอ้โห พ่อร้านเนื้อย่างแล้วพี่น้องเอ๋ยจัดไปจัดไป เดี๋ยวพาไปดูอาหารพื้นบ้านด้วยเด้อ พาไปเบิ่งอาหารบ้านเฮานำนะครับอันนี้คืออาหารน้องๆที่อยากจะกินหมูกระทะเนื้อย่างวันนี้ เดี๋ยวพาไปดูอาหารพื้นบ้านเราด้วยว่ามีอะไรบ้างแนะนำให้ ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับเดี๋ยวเอาเนื้อย่างแล้วพาไปเลาะเบิ่งเนาะว่ามีอาหารอย่างในบ้านเฮา นะครับผมเอาขออนุญาตให้น้องๆตักเนื้อย่างก้อนบัดนี่จวดจวดโอเคได้แล้วแม่นบ่ไปโอเคทีนี้พาไปดูอาหารพื้นบ้านแล้วบ้างไปย่างจวดจวดจวดได้แล้วพี่น้องครับแนวเพิ่นอยากได้สาวๆ เนื้อย่างหมูกระทะของมักเด็กน้อย เอาหมากอีหยังแหล่ๆนี่หนู หมากอีหยังแหล่ๆมาเบิ่งดูนี่ มาเบิ่งดูนี่หมากอีหยังแหล่ๆนี่ นี่แม่นแหล่ๆหมากอีหยังนี่
โอ้ยหมากยาง
อันนี้คือหมากอะไรเนี่ย
หมากยางค่ะ
โอ้หมากยาง โอ้ยว่ามันอันอีหยังก็หมากแอปเปิ้ลน้อย โอ้คืองามแต่แม่หมกยังแม่คือหลายแต่เนี่ย หมกหน่อไม้หมกไก่โอ้ขอสะดุดตาเลยครับหมากแหล่ๆนี่หมากยางติหูจักอยู่ติโอ้ไอ้คือบ่เคยหูว่ะเต้
เคยกินตอนยังหน่อย
โอ้ตอนยังน้อยแสดงว่าใหญ่เลยตัวนี่ <laughs> ไป เดินต่อขอบคุณครับ นี่คือตลาดบ้านเฮาพี่น้องครับตลาดบ้านๆนะครับพี่น้อง นี่ไงเห็ดเข็มทองซื้อเห็ดเข็มทองให้พี่หน่อย นุชซี่ เอาเห็ดเข็มทองให้หน่อย3 ห่อ 20 ว่าสันว่าเอาก็ถือแท้ เห็ดเข็มทองนะไปใส่เนื้อย่าง
เอาเจ้าห่อ
สามห่อเลยจ้ะสามห่อเลย เห็ดเข็มทอง อันนี้แหละกินกับเนื้อย่างอร่อยเห็ดเข็มทอง โอ้มันคือขายถือแต่3 ห่อ 20พี่น้องครับบ่แม่นเบาเลยครับนี่ ของแท้เลยพี่น้องเลยเอาแดงๆมันยังครับบักตะกบบ่ครับนี่ อ๋อสตรอเบอรี่ ขอบคุณครับไปเดินต่อเรา สาวๆพาเลาะตลาดครับวันนี้ครับพี่น้องครับ โอ้ปลาสองปลาสองปลาทูปลาทู <laughs> แก้วแก้วแก้ว อันนี้ของแห้งครับพี่น้องปลาหมึกปลาแห้ง โอ้เพียบเลยปลากะลำกะลำเอาผักไปเพิ่มเอา กะลำกะลำมาเป็นสวนเลย เอาผักอะไรเพิ่มไหมหนูหนู
เอาผักบุ้งน่ะ
เอ๊ะผักบุ้งเห็นอยู่กับตารถผู้ใดดอกมัดบอกใหญ่หนึ่งอ๋อ ของบักตั้งของบักตั้งเออ งาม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  จ้า โอ้ยผักบุ้งอยู่บ้านก็หลาย ซอยม้อยอยากกินผักบุ้งอันนี้เบิ้งหยังเนี่ยเป็นมัดอยู่นี่เบิ้งแค่นั้นเนี่ยเห็นไหม อ๋อบวบ บวบบ้านเฮาบวบบ้านเฮา โอ้บวบบ้านเฮาอ้อมใส่กบเนาะแม่เนาะ โอ้ยคักเลยคักเลย ไปเดินต่อเดินต่อ อาหารหลายพี่น้องครับถือว่าสุดยอดเลยนี่เอาไหมลูกเนี่ยลูกชิ้น เพิ่มเติมไหมลูกชิ้นเนี่ย ลูกชิ้นเนื้ออะไรเนี่ยปูอัดเนี่ยเอาไหมเนี่ย ถุงเท่าไหร่เนี่ย เอาปูอัดให้ผมวันหนึ่งหน่อยผมจะไปกินกับวาซาบิ วาซาบิผมเยอะมากเลยโอ้แม่ค้าก็เป็นตาฮักแท้บัดนี้ โอ้แม่ค้ากับพ่อค้าแม่ก็เป็นตาฮักแท้ สวัสดยอดเลยติดตามช่องหลอยพาเลาะชาแนลด้วยนะครับ นี่แน่เอาลูกชิ้นเนื้อไหม ร้านนี้อาหารอร่อยบ่ ฮอทดอกด้วยให้เด็กน้อย อะไรอีกลูกชิ้นเนื้อไหมตัวไหนเนื้อ เอ็นเนื้อก็ได้ตัวไหน เนื้อธรรมดา เอ็นเนื้อ โอ้อันนี้ล่ะ
อันนี้เอ็นเนื้อ
เอ็นเนื้อถุงเท่าไหร่
60
เอาเลยถุงหนึ่งเป็นเท่าไหร่รวมให้หน่อย เด็กๆเอาฮอทดอก เท่าไหร่นะครับ
210 บาท
210 บาท เดี๋ยวรอสักครู่โอเค210 บาทขอบคุณครับ มาโอเคถือเลยนะเนี่ยเป็นผู้สาวผู้แสต้องถือได้ ขอบคุณครับ มันหมานครับมันหมานครับขอบคุณครับไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปอีกแล้ว สาวๆเดินเร็วมากเลย โอ้โหขาหมู อู้ขาหมูขาหมูพี่น้องเลย น่ากินมากเลยขาหมูใหญ่ <laughs> เอาอะไรบ้าง ไปต่อไปต่อโอ้ปลาคอใหญ่ เนี่ยปลาคอใหญ่ อู้ ลอยลายลอยลายอยู่สูบน้องบ่พ่อเนี่ยคือหลายแต่เนี่ย โอ้ย ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ของแท้เลย บ่ใหญ่ปานไหนบ่ <laughs> อายแล้วว่าบ่ใหญ่บ่ใหญ่ว่าซั่น ซ้ำแขนเด็กหน่อยบ่ยังว่าบ่ใหญ่อยู่ ผักนางอ่างหญ้าย่ามนี่สิหลายแน่ อ้าวมีหอนบักแอปเปิล บักแอปเปิล เห็ดเข็มทองมีอีกแล้วนี่ไง3 ห่อ 20โอ้เยอะมากเลยอ่ะ บักแตงด้วยเอาบักแตงไหม ใส่ละยายสมเอาบักแตงบ่นี่
เอาตัว
ถุงละ20 บาทเอาแน่ยายจักถุงนะ
ไฟเซ่หุ่นเล่น
บาทบักแตง20 บาทมาเงี้ยเตะ ผู้ซอยเตะไพ่เซ่ว่าซั่นเอาให้ข่อยทำนะถุงนึงนะ
เอาตัวใดล่ะตัวน้อย
ถุงใดก็ได้ ยายสมเราเอาหรอบ่เนาะ
อ่อนแล้วเอาหรอบ่นี่ก็อ่อนคือกันตัวนี้
ใส่ละพี่น้องเข้ามาน้ำกันนั่นไปใส่เบิดละ เอาหมากแตงถุงไหนดีอ่อนๆยายเลือกให้หน่อย เอาอีหละเลือกให้อ้ายแน่ลูก20 บาทเออนี่ก็ได้มา บอกไม่ยเตะเลือกแล้วก็บ่เลือก
เออแล้วยานบ่ถือใจ
นี่เอาไปตำมันตรงนี้เอานี่นี่ นี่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 
ใหญ่ก็เลือก
เอาตัวนี้ลูกมาเออ thank you โอ้โห20 บาทพี่น้องไพ่เซ่ นี่อาหารบ้านเฮา นี่เดี๋ยวถือเอง พวกเจ้าถือตัวนั้นละ ไป
แดงจักว่าคะ
เดินทางต่อไป ตลาดบ้านเราของกินเยอะ สาวๆพาเที่ยวตลาดวันนี้ ให้จะได้เขาจะได้ปลาหมึกดองบัดนี้ ปลาหมึกกรอบ
เป็นตะโบมี่
เขาซื้อเอาตลาดโอ้เขาซื้อเอาอยู่พุ่นอยู่ร้านนั่น แต่สิพาแวะซื้ออยู่ เอากุ้งไหม กุ้งกับปลาหมึกเพิ่มไหม โอ้ย บ่คือบ่คือ <laughs> ไปเดี๋ยวสิไปซื้อหมึกกรอบดอกกัน ของหวานไหมของหวาน ของหวานตุบๆไหม นี่ของหวานเอาอะไรไหมลูก
เอากะทิโอ้ยคนยังก็ค่ะ
อ่า
เอาหม้อแกง
โอ้ของหวาน
เอาหม้อแกงค่ะอันนี้คนยังค่ะนี่
อันนั้นวุ้น
อันนี้หม้อแกงค่ะ
หม้อแกง อันนี้เหรอ อ๋อ
เอานี่ค่ะ
เออ เอาจัดมาพ่อค้าเฮา <laughs>
อันนี้ขนมสั้นไส้ใส่
เออ
เอาวุ้นนี้น้ำจ้ะ อันนี้ตะโก้ค่ะ10 บาท
โอเคยัง
ได้ขนมกะทิค่ะ
ปลาของหวานนะเพิ่มความหวานให้ร่างกาย ไปเดินทางต่อเราวันนี้ เบิดแล้วเนาะมาได้เนาะคือสิเบิดแน่เอาละบัดนี่ แต่ไปซื้อปลาหมึกกรอบต่อ ไป โอเคพี่น้องครับดอกเดินทางมาเนี่ยอู้ปลาตองปลาตอง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งปลาตองจักบาทก่อน ปลาตองไล่ปลาตองกายพี่น้องครับปลาโถ สวยงามมากเลย มีหอดปลาเอือบเปรี้ยวครับพี่น้องบักหอยก็มีครับ โอ้ ปลาขาวปลาขาว สาวๆไปไหนหมดแล้วโอ้นี่ปลาคออีกแล้วครับพี่น้อง นี่จะเป็นปลาคอใหญ่บัดนี่ อาหาร
20 บาท
ปลาตัวนั้นให้ใหญ่ให้เบิ่งน้ำได้เอ้ยนั่น ปื๊ดพุ่นน่ะ
จับมา
มันสิบ่2 โลพุ่นติเอ้ยนี่
โลกว่า
โลกว่า อู้ยปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ มีหอดใส่ปลาคอบ่พี่น้องเอ้ยปลารดน้อยก็มี ลอตเตอรี่ก็มีเอ้าบ่คนละอันตัวนี้ <laughs> ไปไป เดินทางต่อครับ <coughs> โอ้มีฮอดหนู หนูแล้วก็เขียดโม
ร้อยเดียวนะคะ
หนูตัวละ 100ป่ะครับนี่ป๊าดโถพี่น้องเอ้ยเผาแล้วได้นี่คั่วแล้วเรียบร้อยครับหนู อาหารปลาก็มีพี่น้อง ใส่ละสาวๆไปไหนหมดแล้ว โอเค ครบหรือยังเสร็จเรียบร้อยหรือยังวันนี้ ไปเนาะเดินทางกลับ ได้ยังแน่ละเฮ้าครบแล้วเนาะ หมูกระทะ ปลาทู่ปลาถอกผู้เฒ่าผู้ถอกได้เบิดแล้วครบกันไปเนี่ยครบไปเนี่ย ไปไปเมื่อบาดเนี่ยเฮ้าโอเคพี่น้องครับเดินทาง คลิปนี้ภาพมาเลาะตลาดกับน้องๆนะครับ ผมมาเบิ่งตลาดบ้านเฮานะครับพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วไปโอเค เดี๋ยวมื้อแลงเจอกันไลฟ์สดกินหมูกระทะกันจวด